ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะผมเพิ่มยอดสมาชิกหรือยอดคนเข้าในกลุ่ม Facebook กันนะครับผมแล้วขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้กดมาที่ Google กันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด เอช นะผมให้พิมพ์ค้นหาตามกันมาแบบนี้ อ่ะแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราก็จะเด้งขึ้นมาที่ในเว็บไซต์เอยเราก็จะเด้งขึ้นมาเจอเป็นเว็บไซต์แบบนี้นะผมก็ให้เราได้กดไปได้กดในเว็บไซต์แรกนี้เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้เนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วนะผมและไม่มีสมาชิกก็ยังให้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็เพียงได้กดสมัครสมาชิกกันมาผมจะหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้เราได้สมัครกันง่ายๆผมเพียงแค่กรอกข้อมูลของเราแบบนี้นะผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะผมเราก็กดสมัครไปทางนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันได้เลยแบบง่ายๆหรือสำหรับใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อใช้งานก็ให้มากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์อยู่ตรงนี้ให้กดกลับมานะผมเราจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาหรือว่าลงชื่อใช้งานกันมาหน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆกันได้เนาะหรือสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วนะผมและไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้นะผมและอยากที่จะเติมเงินก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้กันได้ผมจะคำว่าเติมเงิน อ่ะและเพียงได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของการเติมเงินผมที่หน้าต่างการเติมเงินเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้ผมเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้เลือกนะผมตั้งห้าช่องทางไปแบบนี้เลยเนาะหากใครที่ได้เข้ามากันแล้วแล้วสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินนะผมก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยกับการเติมเงินในส่วนตรงนี้เนาะอ่ะหรือว่าใครได้ได้เติมเงินกันไปได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์นะผมก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์เรานะผมเราเราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่และบริการที่เราการทำการกันได้เลยเนาะก็ก่อนเราจะเลือกหมวดหมู่เราก็เลือกแพลตฟอร์มของที่เราจะทำการกันก่อนก็คือแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็เลือกแพลตฟอร์มกันไปได้คราวนี้เราก็เลือกหมวดหมู่นะครับผม เอ่อเราจะทำการนะผมเป็นการเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook ก็เลื่อนหาดูอยู่ตรงนี้ให้เราได้กดกันไปได้เลย อ่ะเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และแพลตฟอร์มทีนี้ก็เลือกบริการนะครับผมอ่าบริการผมจะเลือกเป็นอันแรกเลยแล้วกันนะผมก็ให้กดกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้เลือกแล้วว่าผมทั้งหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการแบบนี้ก็ให้กดกลับมาในกลุ่ม Facebook ของเราเพิ่มการคัดลอกลิงก์ อะไรได้ลิงก์ของกลุ่ม Facebook เรากันมาแล้วก็ให้เอาลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ก็ให้ใส่จำนวนได้การเพิ่มไปได้เลย อ่ะและได้ใส่ทั้งลิงก์ก็จำนวนได้แบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะผมก็เพียงง่ายๆแค่นี้เองเนาะ อ่ะแล้วก็สำหรับใครผมได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยเนาะและวิธีขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้เองนะครับผมหรือว่าใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมแล้วอ่ะเกิดสนใจอยากจะดูสถานะออเดอร์ว่าเป็นยังไงนะครับผมหลังจากการสั่งซื้อกันไปหรืออยากจะดูรายละเอียดของการสั่งซื้อเนาะก็ให้เพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่ประวัติการสั่งซื้อผมที่หน้าต่างตรงนี้เขาจะเป็นหน้าต่างที่รวบเอ้ยที่ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนต่างๆของที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปได้นะผมเป็นอย่างนี้เนาะอย่างเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook เขาก็แจ้งบอกรายละเอียดของสถานะออเดอร์ให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เลยนะผมก็ใครอยากจะดูก็เข้ามาได้เลย อ่ะหรือว่าใครได้ได้ใช้งานกันไปแล้วอยากที่จะดูหมวดหมู่บริการอะไรยังไงเป็นการเสริมเพิ่มเติมผมแบบง่ายๆก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่บริการตรงนี้กันได้นะผมพอในหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างที่รวบรวมหมวดหมู่บริการเอาไว้ครับผมทั้งหมดของในเว็บไซต์กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้เนาะและแถมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นในทดลองใช้งานฟรีด้วยนะผมเผื่อใครสนใจก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้เนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปในตัวของเว็บไซต์ผมแล้วเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงก็ให้สามารถนะผมที่จะกดเข้ามาในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเขาจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เนาะถ้าเราได้กดคลิกเข้าไปนะผมเราจะขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้เราสามารถที่จะไปแจ้งหรือสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้นะครับผมอ่าเป็นแบบนี้เลยถ้าเราใครที่ได้ใช้งานไปแล้วผมเกิดสนเอ่อเกิดมีปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะมาแจ้งปัญหาหรือสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้เลย อะหรือในตรงส่วนตรงนี้ผมสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปแล้วเนาะไม่ได้มีปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงเลยแล้วได้ใช้งานไปแล้วเกิดสนใจอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามดูก็ให้สามารถที่จะมาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูได้ผมเพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้เนาะอ่าที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนนะผมแล้วมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ผมไปส่งให้เพื่อนให้เขารู้จักและให้เพื่อนหรือคนรู้จักผมให้เขาได้เข้ามาในที่ของเว็บไซต์ผมเป็นตรงนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยสำหรับใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำเขาเนาะ อะหรือว่าในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองกลับมาดูนะผมที่สมาชิกของกลุ่มเฟซบุ๊กเรากันดีกว่าเนาะอ่านะครับผมยอดของเดิมก็มีอยู่สองแล้วผมลองดีหน้าจอเช็คดูแล้วผมว่าเพิ่มขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นยังไง อ่ะยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้นะผมเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปนะผมเพราะบางทีเขาก็บอกแล้วผมว่าเราดำเนินการหรือกำลังดำเนินการอยู่เนาะก็เพียงให้เราได้รอกันไปก่อนสักครู่เลยแล้วผมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะเดี๋ยวผมก็จะนั่งรอไปก่อนสักครู่เหมือนกันนะผมเพื่อแต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคนดูเนาะเดี๋ยวผมตัดภาพให้ตอนนี้นั่งรอจนยอดขึ้นเยอะแล้วหรือขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผม อะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากเราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอะตอนนี้ยอดสมาชิกของในกลุ่มเฟซบุ๊กเรานะผมก็ได้ขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับผมอ่าก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นแบบนี้แล้วเนาะสั่งไปหนึ่งร้อยนะผมจากของเดิมก็มีอยู่สองก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเสร็จเป๊ะๆแบบนี้เลยเนาะแล้ววิธีขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะผมขั้นตอนก็ทำตามที่ผมทำไอ้ที่สอนไปนะผมหรือจะเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการกันไปเนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะทำกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยผมไม่ว่าจะปั๊มยอดอะไรเนาะหากใครสนใจหรือว่ายังไงผมแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้แล้วนะครับผมให้ท่านได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ เพื่อให้ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำตามผมกันได้เลยเนาะอะหรือสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานครั้งแรกหรือว่าเข้ามาทำการอะไรยังไงแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงก็ให้สามารถที่จะมาแจ้งปัญหาหรือสอบถามปัญหาแอดมินในการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนกันไปได้เนาะหรือว่าหากสำหรับใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานอะไรยังไงแล้วผมเกิดอยากสนใจอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้ครับผมโดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาเลยเนาะเผื่อได้อยากจะใช้งานเว็บไซต์กันแบบไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาครับผมก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดกันได้เลยอะแล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือถ้าหากท่านผู้ชมที่ดูกันจนถึงตอนนี้แล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรได้ดูคลิปจนถึงตอนนี้สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ